สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องระบบสนับสนุนที่เอ่อสำคัญมาก ๆ เบื้องหลังคุณภาพยาที่เราใช้กันนะคะ อ้างอิงจากตำรา คิว เอ Module ห้า ค่ะ หลักๆก็จะมี สาม เรื่อง คือ ระบบน้ำ ระบบอากาศกับห้องสะอาด แล้วก็เรื่องขนส่ง จัดเก็บยา อยากให้เห็นภาพรวมว่าทำไมมันถึงเอ่อสำคัญมากจริง ๆ
ครับ คือระบบพวกนี้ถึงจะไม่ได้ไปโดนตัวยาโดยตรงเลยนะ แต่มันสร้างเงื่อนไขทั้งหมดเลย ถ้ามันรวนขึ้นมาเนี่ย ยาที่ได้ก็อาจจะไม่ปลอดภัยไม่ได้มาตรฐานเลยครับ
น่าสนใจค่ะ งั้นเริ่มที่เรื่องน้ำก่อนเลย ปกติเรานึกถึงแค่น้ำดื่ม แต่ในโรงงานยาเอ่อมันซับซ้อนกว่านั้นเยอะเลยใช่ไหมคะ เห็นมีทั้ง potable water purified water แล้วก็ ดับเบิลยู เอฟ ไอ
ใช่ครับ แต่ละอย่างก็ใช้ไม่เหมือนกัน ตั้งแต่ล้างอุปกรณ์ง่าย ๆ ไปจนถึงเป็นส่วนผสมในยาเลย ที่ต้องเน้นมาก ๆ เลยคือ water for injection หรือ ดับเบิลยู เอฟ ไอ นะครับ ที่ใช้ทำยาฉีด อันนี้ต้องบริสุทธิ์สุด ๆ เลย คือไม่มีทั้งเชื้อจุลินทรีย์ แล้วก็ไม่มีสารที่เรียกว่า pyrogens ด้วย
Pyrogens เหรอคะ เอ๊ะ มันคืออะไร ทำไมต้องคุมเข้มขนาดนั้นคะ โดยเฉพาะใน ดับเบิลยู เอฟ ไอ
Pyrogens เนี่ย แม้จะเป็นแค่เศษซากเชื้อแบคทีเรียที่ตายแล้ว ปริมาณน้อยมากๆนะครับ แต่ถ้ามันหลุดเข้าไปในกระแสเลือดเราผ่านยาฉีดเนี่ย มันกระตุ้นให้เราไข้ขึ้นสูงได้ หรือบางทีช็อกไปเลยก็ได้ครับ มันมองไม่เห็นนะ แต่ผลมันแรง การออกแบบระบบผลิตน้ำ ดับเบิลยู เอฟ ไอ เลยซับซ้อนมาก ต้องกันการปนเปื้อนทุกทาง แล้วก็ต้องตรวจคุณภาพน้ำตามมาตรฐานสากล ยู เอส พี หรือ อี พี เข้มงวดสุดๆ ครับ
อ๋อ เข้าใจเลยค่ะ ละเอียดอ่อนมาก ๆ จริง ๆ ทีนี้มาเรื่องอากาศกับพื้นที่ผลิตบ้าง การควบคุมฝุ่นผงเชื้อโรคในอากาศก็น่าจะสำคัญมาก ๆ เหมือนกัน โดยเฉพาะยาปราศจากเชื้อ
แน่นอนครับ เลยต้องมีสิ่งที่เรียกว่าห้องสะอาด หรือ clean room ที่ควบคุมอนุภาคในอากาศเข้มงวดมาก มีแบ่งระดับความสะอาดตาม ไอ เอส โอ ด้วยครับ อย่าง ไอ เอส โอ Class ห้า นี่คือสะอาดสุดๆ สำหรับบริเวณที่จัดการยาปราศจากเชื้อโดยตรงเลย สะอาดกว่าห้องผ่าตัดเยอะครับ
โห แล้วอะไรที่ทำให้ห้องมันสะอาดได้ขนาดนั้นคะ ใช่ระบบปรับอากาศพิเศษ เอช วี เอ ซี ที่เขาพูดถึงกันหรือเปล่า
เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์แล้วที่สำคัญอีกอย่างคือ การควบคุมความดันอากาศระหว่างห้องให้ต่างกันครับ หรือ pressure differential
ควบคุมความดันอากาศเหรอคะ เอ๊ะมันช่วยการปนเปื้อนยังไงคะในทางปฏิบัติ
หลักการง่ายๆ คือทำให้อากาศไหลจากห้องที่สะอาดกว่าไปห้องที่สะอาดน้อยกว่าเสมอครับ เหมือนมีลมดันออกตลอดเวลา กันไม่ให้ฝุ่นหรือเชื้อจากข้างนอก หรือห้องข้างๆ มันไหลย้อนเข้ามาในห้องที่สะอาดสุด
อ๋อ ค่ะค่ะ เหมือนมีกำแพงลมที่มองไม่เห็น
ใช่ครับ นอกจากนั้นก็ต้องมีพวก เอส โอ พี เอส หรือขั้นตอนปฏิบัติที่เข้มงวดมาก ๆ ด้วย ตั้งแต่การใส่ชุดคลีนรูมแบบเต็มยศ การเดิน การทำความสะอาดฆ่าเชื้อประจำ
พอผลิตยาดีแล้วก็ยังไม่จบเนอะนะคะ ต้องมั่นใจว่าคุณภาพมันไปถึงมือผู้ป่วยจริง ๆ ด้วย อันนี้ก็คือเรื่องการขนส่งจัดเก็บตามหลัก จี ดี พี หรือ Good Distribution Practice ใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ จุดที่ต้องระวังมากคือการคุมปัจจัยแวดล้อม โดยเฉพาะอุณหภูมิ ความชื้น ยาหลายตัวอย่างวัคซีนหรือยาชีววัตถุบางอย่างเนี่ย มันไวต่ออุณหภูมิมากครับ แบบว่าถ้าอุณหภูมิเพี้ยนไปนิดเดียว อินซูลินทั้งล็อตอาจจะเสียไปเลยก็ได้
แปลว่าตั้งแต่รถขนส่ง ยันคลังเก็บยา ต้องคุมต้องบันทึกอุณหภูมิตลอดเลยเหรอคะ
ใช่ครับ ต้องใช้รถควบคุมอุณหภูมิ มีเครื่องบันทึกข้อมูล หรือ temperature logger ติดไปด้วยตลอดทาง คลังสินค้าก็ต้องได้มาตรฐาน มีระบบเฝ้าระวังอุณหภูมิความชื้น ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย รวมถึงการจัดการสต็อกแบบเข้าก่อนออกก่อน หรือ FIFO กันยาหมดอายุ และก็ต้องมีระบบเรียกคืนยาหรือ product recall ที่เร็วและดีด้วย เพื่อเจอปัญหาที่หลังครับ
ฟังดูแล้วการประกันคุณภาพยานี่มันครอบคลุมกว้างมาก ๆ เลยนะคะ ตั้งแต่ระบบพื้นฐานอย่างน้ำอากาศ ไปจนถึงปลายทางคือการขนส่ง ทุกอย่างเกี่ยวกันหมดเลย เพื่อยาที่ปลอดภัยมีคุณภาพ
ที่เอ่อห่วงโซ่อุปทานยามันซับซ้อน เป็นสากลมากขึ้นเรื่อยๆ เนี่ย การจะคุมระบบสนับสนุนพวกนี้ทั้งน้ำ อากาศ ขนส่ง ให้ได้มาตรฐานเดียวกันเป๊ะๆตลอดเส้นทาง ไม่ว่าจะผลิตที่ไหนส่งไปที่ไหนในโลกเนี่ย มันจะยิ่งท้าทายแล้วก็ซับซ้อนมากขึ้นแค่ไหนในอนาคต อันนี้น่าคิดครับ